สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมา ทบทวนเนื้อหาที่จะใช้ในการ สอบกลางภาคนะคะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิกเบื้องต้นกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวการสอบกลางภาคนะคะเราจะสอบเป็นระบบออนไลน์นะคะนักเรียนม.5 และเดี๋ยวจะนัดสอบกลางภาคใน classroom ของทุกห้องนะคะให้นักเรียนติดตาม classroom ด้วย ว่ามีการนัดสอบกลางภาคกันตอนไหน นะคะระบบอาจจะเปิดให้สอบพร้อมกันทั้งห้อง นะคะหรืออาจจะมีลักษณะการสอบก่อนสอบหลังนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนักเรียนติดตามข้อความหรือข้อมูลนะคะใน Classroom อีกทีหนึ่ง เรามาดูกันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิกเลยนะคะ คอมพิวเตอร์กราฟิกเรื่องแรกที่เราจะสอบก็คือความหมายนะคะความหมายของคอมพิวเตอร์กราฟิกนักเรียนจำง่ายๆนะคะคอมพิวเตอร์กราฟิกจะแบ่งออกเป็น2คำก็คือคอมพิวเตอร์กับกราฟิก นะคะกราฟิกอ่ะก็คือการจัดการการสร้างการตกแต่งการทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับรูปภาพ นะคะส่วนคอมพิวเตอร์ก็คือการใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาในการจัดการฉะนั้นคอมพิวเตอร์กราฟิกก็คือการสร้างตกแต่งแก้ไขหรือการจัดการเกี่ยวกับรูปภาพโดยใช้คอมพิวเตอร์ในการจัดการนั่นเองนะคะถ้ามีคอมพิวเตอร์ในการจัดการรูปภาพคอมพิวเตอร์ในการจัดการงานกราฟิกอย่างเงี้ยเราถือว่าสิ่งนั้นเป็นงานคอมพิวเตอร์กราฟิก นะคะ ต่อไปนะคะความเป็นมาของคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะจะเริ่มต้นตั้งแต่สมัยยุคหิน นะคะตั้งแต่เริ่มมีการขูดขีดจารึกร่องรอยลงบนผนังถ้ำ นะคะหรือการวาดภาพของคนภาพฝาผนังของคนสมัยโบราณนะคะ ต่อมานะคะ จากยุคหินก็จะเริ่มเป็นยุคของ 9,000 ปีก่อนคริสตกาลนะคะ ชาวซูเมเรียนแคว้นเมโสโปเตเมียนะคะ ออกแบบอักษรรูปลิ่มนะคะโดยการตอกอักษรรูปลิ่มเนี่ยลงบนดินเหนียว ใช้ในการติดต่อสื่อสารนะคะ แล้วก็ต่อมาจากนั้นก็จะมี ทางฝั่งอียิปต์นะคะก็จะมีการออกแบบ อักษรฮีโรกราฟิกนะคะ ตอกลงบนผนังหรือแผ่นดินเหนียวเหมือนกันนะคะใช้ในการติดต่อสื่อสาร อันนี้ก็คือเป็น วิวัฒนาการต่อมา พอในสมัย ปีคศ1440นะคะโจฮานเนี่ยชาวเยอรมันได้ออกแบบ คิดค้นกระดาษนะคะแล้วก็วิธีการพิมพ์ลงกระดาษขึ้น นะคะทำให้งานกราฟิกที่ลงกระดาษเนี่ย เริ่มมีความแพร่หลายแล้วก็ได้เริ่มต้นได้รับการยอมรับมากขึ้นนะคะ หลังจากโจฮานแล้วนะคะก็มีนักพัฒนาชาวสวิสนะคะ ได้ออกแบบ การวางตัวอักษรนะคะที่เรียกว่าเป็นการออกแบบ Typographical Style นะคะ ในการวางคอลัมน์ของข้อความในหนังสือนะคะ ให้มีลักษณะรูปแบบที่แตกต่างและหลากหลาย ทำให้มีการเกิดลักษณะกราฟิกของตัวอักษรในเอกสารมากขึ้นนะคะ ต่อมานะคะในสมัยสงครามโลกที่2นะคะการออกแบบกราฟิกเนี่ยได้ขยายจากกระดาษนะคะ ออกมาในสื่อสิ่งพิมพ์อื่นๆ เช่นภาพยนตร์โทรทัศน์นะคะ วิดีทัศน์ โปสเตอร์ โฆษณา หนังสือพิมพ์นะคะ นอกจากหนังสือแล้วก็ยังมีการขยายออกมาในสื่ออื่นๆนะคะ ส่วนในปัจจุบันนะคะ คอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นยุคของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เป็นการนำเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์แล้วก็วัสดุต่างๆ มาใช้ในงานกราฟิกมากขึ้นนะคะ เช่น การทำพื้นหลังที่มีลักษณะ blue screen หรือ CG ที่นักเรียนได้เห็นในหนังภาพยนตร์นะคะ การทำการ์ตูนที่มีลักษณะเป็น 3D นะคะ การอ่านข่าวที่เป็น background เป็น 3G นะคะ เป็นต้น ต่อมานะคะเราก็จะมาดูกันเรื่องคุณสมบัติของคอมพิวเตอร์กราฟิก คุณสมบัติของคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะ มีอยู่ 3 คุณสมบัติใหญ่ๆ อันแรกนะคะ คอมพิวเตอร์กราฟิกต้องเข้าใจง่าย สื่อสารตรงไปตรงมานะคะ ต้องการสื่อสารอะไรก็คือสิ่งนั้น เช่น ต้องการสื่อสารเกี่ยวกับพยากรณ์อากาศ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแสดงเป็นพื้นที่แผนภาพพยากรณ์อากาศนะคะ อันที่2ต้องมีความดึงดูดความสนใจนะคะ สะดุดตาแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะคะ อันที่3คือกราฟิกต้องช่วยในการจดจำ เพราะว่างานกราฟิกอะเป็นลักษณะการนำเสนอในลักษณะของรูปภาพ เขาบอกว่ามนุษย์จะมีการจำรูปภาพได้ดีกว่าข้อความ ฉะนั้นถ้ามันเข้าใจง่ายดึงดูดความสนใจ มันจะช่วยให้เกิดความจดจำงานชิ้นนั้นได้ดีขึ้นนะคะ คุณสมบัติของคอมพิวเตอร์กราฟิกจึงต้องมี 3 ตัวนี้นะคะ ต่อมาบทบาทของคอมพิวเตอร์กราฟิก เมื่อคอมพิวเตอร์กราฟิกเข้ามาในชีวิตนะคะ บทบาทหรือประโยชน์หรือสิ่งที่ตามมาก็คือการนำคอมพิวเตอร์มาใช้นะคะ บทบาทที่ 1 ที่เราเจอกันบ่อยที่สุดก็คือบทบาทด้านความบันเทิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมคอมพิวเตอร์ เกมมือถือนะคะ ภาพยนตร์ การ์ตูนนะคะ หรือมิวสิกวิดีโอ เพลงต่างๆนะคะ ก็จะมีการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเข้ามามากขึ้นนะคะ ด้านที่ 2 ก็คือด้านการศึกษา ตอนหลังๆมาเนี่ยจะเห็นว่ากราฟิกใช้ด้านการศึกษาค่อนข้างมาก ทั้งการทำสิ่งพิมพ์นะคะ การทำ สื่อช่วยสอนวิดีโอช่วยสอนนะคะ หรือการทำสไลด์สอนนะคะ ก็จะมีการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกเข้ามามากขึ้นเพื่อดึงดูดความสนใจ นะคะ ด้านที่ 3 นะคะ เป็นกราฟิกเกี่ยวกับการสื่อสารและประชาสัมพันธ์นะคะ จะมีลักษณะการทำงานที่เราเรียกว่าอินโฟกราฟิกนะคะ ก็มีลักษณะนี้ นะคะ ต้องการสื่อสารบอกข้อดีข้อเสียของหรือสื่อสารในลักษณะของรูปภาพให้มากขึ้น ตัวหนังสือให้น้อยลง แต่สามารถที่จะ เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังใช้ในการประชาสัมพันธ์ เช่นทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ต่างๆนะคะ ต่อมานะคะ บทบาทที่ 4 คือบทบาททางด้านการค้าและธุรกิจ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกเข้ามามีบทบาทในการตัดสินใจของ ผู้บริโภคมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ โปสเตอร์หรือว่าสื่อโฆษณาออนไลน์นะคะ รวมทั้งการออกแบบผลิตภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์นะคะ เช่นกล่องผลิตภัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ยังมีการ ทำโฆษณาที่มีลักษณะเป็น motion graphic สั้นๆ ในการสื่อสารหรือขายของออนไลน์มากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ หลักการทำงานของกราฟิก หลักการทำงานของภาพกราฟิกนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 1. กราฟิกแบบ raster นะคะ หรือที่จะได้ยินกันในชื่อว่า bitmap นะคะ raster หรือ bitmap เนี่ย เป็นภาพที่เกิดจากการเรียงตัวของจุดสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ที่เรียกว่าพิกเซล ซึ่งในแต่ละพิกเซลเนี่ยจะมีค่าสีที่เจาะจง เราจะเอาพิกเซลเล็กๆ หลายๆสีมาเรียงต่อกัน คล้ายๆการปัก cross stitch อะค่ะ นะคะจำให้เกิดภาพ ฉะนั้นภาพ bitmap หรือ raster เนี่ย เวลาเราขยายเข้าไปอะ เราจะมีลักษณะเห็นเป็น จุดสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่เรียกว่าพิกเซลแบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับภาพถ่ายนะคะ ภาพที่ไม่ต้องใช้ความละเอียดสูง นะคะ เราก็จะใช้ภาพในลักษณะของ raster หรือ bitmap นะคะ ต่อมานะคะเป็นลักษณะที่2นะคะ ลักษณะที่ 2เขาเรียกว่าเวกเตอร์นะคะ เวกเตอร์จะทำงาน แตกต่างกันกับ bitmap bitmap คือจุดเล็กๆ ใช่ไหมคะ แต่เวกเตอร์เนี่ยจะใช้หลักการคำนวณทางคณิตศาสตร์ในการสร้างภาพนะคะ เมื่อมีภาพและสีตำแหน่งแน่นอน ฉะนั้น เวกเตอร์เนี่ยไม่ว่าเราจะขยายใหญ่หรือย่อเล็กแค่ไหนภาพนะคะ จะมีลักษณะคงคุณสมบัติภาพนั้นอยู่ โดยไม่เกิด การสูญเสียคุณสมบัตินะคะ ไม่เกิดความเบลอของภาพอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ในการทำสิ่งพิมพ์นะคะ โปสเตอร์โปสการ์ด หรือบิลบอร์ดขนาดใหญ่นะคะ ต่อมาประเภทของภาพกราฟิกนะคะ ตอนนี้ประเภทของภาพกราฟิกมีอยู่ลักษณะเด่นๆอยู่ 2 ประเภทก็คือ 1 2 มิติหรือที่เราเรียกว่า 2D นะคะ 2 มิติเนี่ยจะมีความกว้างยาวนะคะ แต่ไม่มีความหนาลึก เช่นการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ เช่นโดเรมอน ชินจังอะไรเงี้ย นะคะ หรือลักษณะของ สไลด์ที่นักเรียนดูตอนนี้ก็เป็นลักษณะของภาพ 2 มิติ นะคะ ต่อไปนะคะ ลักษณะที่ 2 ก็คือภาพ 3 มิติ เกิดจากการใช้โปรแกรมนะคะ 3 มิติในการสร้างภาพขึ้น ให้ภาพมีลักษณะเสมือนภาพจริงที่สุดที่คนมองเห็นนะคะ มันจะมีเพิ่มส่วนเว้าส่วนโค้งความลึกเข้าไปนะคะ เช่น การ์ตูน 3 มิติหรือหนังที่มี background เป็น CG นะคะ ถ้าอย่างของไทยที่เราเคยดูกันก็จะเป็นก้านกล้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไประบบสีนะคะ ระบบสีอ่ะใหญ่ๆเลยนะคะ จะมีอยู่ 5 ระบบสี นะคะ แต่ระบบสีที่เราใช้นะคะ ระบบสีที่เราใช้ในการทำงาน bitmap อ่ะ ไม่ใช่งาน bitmap ขอโทษนะคะ ระบบสีที่ใช้ในทำงานกราฟิกอ่ะ ที่เราใช้กันส่วนใหญ่ก็คือ 1 แสดงผลทางคอมพิวเตอร์ นะคะ เรียกว่าระบบสี RGB นะคะ ส่วนอันที่ 2 คือแสดงสีออกทางเครื่องพิมพ์นะคะ หรืองานสิ่งพิมพ์เขาเรียกว่า CMYK นะคะ มาดู RGB กันก่อนนะคะRGB นะคะ RGB จะย่อมาจาก Red Green แล้วก็ Blue นะคะ Red Green Blue เป็นลักษณะของแสงนะคะ ที่มา กระทบกับหน้าจอนะคะ สีจะค่อนข้างสด แล้วก็เป็นแม่สีที่ เกิดจากการผสมกันของ 3 แม่สีของแสงนะคะทำให้เกิดแสงในการแสดงผลใช้ในการแสดงผลออกทางจอภาพ นะคะ หรือการทำภาพยนตร์ทีวีนะคะ จะใช้ระบบของ RGB ส่วนงานสิ่งพิมพ์ที่ออกทางเครื่องปริ้นนะคะ จะเป็น3สีจะเป็น4สีนะคะ ก็คือสีชมพู นะคะ สีชมพู สีเหลือง สีฟ้านะคะ แล้วก็สีดำ ชมพูเหลืองฟ้าดำนะคะ จะมีลักษณะการผสมของ แม่สีของหมึกสีเครื่องพิมพ์นะคะ ถ้านักเรียนลองสังเกตเครื่องพิมพ์เราจะมีทั้งหมด4สี นะคะ หรือถ้าใครเคยได้ยินลักษณะของการพิมพ์สีสี พิมพ์สีสีของโรงพิมพ์นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของโหมดการพิมพ์ CMYK นั่นเอง นะคะ จะมีลักษณะของสิ่งพิมพ์ หรือเครื่องปริ้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเทคนิคในการออกแบบนะคะ เทคนิคในการออกแบบเทคนิคที่1นะคะเขาเรียกว่าเลือกใช้สีตามทฤษฎีสี ทฤษฎีสีนะคะ <laughs> จะมีทั้งหมด3ทฤษฎี นะคะ ทฤษฎีสีแรกนะคะ เรียกว่า สีที่แตกต่างนะคะ จะมีลักษณะการใช้สี ที่ตัดกัน สีที่อยู่ตรงข้ามกับวงล้อของสีนะคะ เป็นการใช้สีที่ตัดกัน เช่น พื้นสีฟ้าตัวหนังสือสีเหลือง พื้นสีแดงตัวหนังสือสีเหลือง พื้นสีแดงตัวหนังสือสีเขียวนะคะ มีการตัดกันของสีนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใช้สีที่อยู่ตรงกันข้าม นะคะ สีที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามเลยนะคะ วงจรสีจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ โซนนี้จะเป็นโซน เย็นนะคะ โซนเย็น โซนนี้นะคะ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนร้อนนะคะ ใช้สีที่อยู่ตรงกันข้ามส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีโทนเย็นตัดกับสีโซนร้อนนะคะ เช่นสีส้มตัดกับสีฟ้า สีเหลืองตัดกับสีน้ำเงิน สีแดงตัดกับสีเขียว อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เป็นสีตรงกันข้าม ลักษณะต่อไปเป็นการไล่โทนนะคะ จะเป็นลักษณะที่ นิยมใช้นะคะ ก็คือการใช้โทนสีที่ตัดเป็นโทนสีเดียวกัน แต่มีลักษณะการไล่เข้มหรืออ่อน นะคะ อย่างPowerPoint ของครูเนี่ยจะเป็นการใช้สีโทนเดียว นะคะ มีการไล่สีเข้มสีอ่อนนะคะ แล้วก็มีการ ตัดด้วยสี ที่ต่างกันเพื่อเน้นข้อความ เน้นส่วนต่างๆ เพิ่มขึ้นนะคะ จะเป็นการใช้ทฤษฎีสี2ทฤษฎีในงานนะคะ ทฤษฎีสีเทคนิคการเลือกใช้สีต่อมานะคะ เขาบอกว่าต้องสร้างความแตกต่างของสีนะคะ ก็คือถ้าพื้นหลังอ่อนตัวหนังสือต้องเข้ม พื้นหลังเข้มตัวหนังสือต้องอ่อนนะคะ เช่นพื้นหลังของครูตอนนี้เป็นสีชมพู ตัวหนังสือที่ครูใช้ก็จะใช้เป็นสีม่วง หรือสีที่เข้ม เพราะว่าพื้นหลังเป็นสีขาว แล้วก็ตัดกับ ตัว background เพื่อให้ตัวหนังสือเด่นขึ้นมานั่นเอง ทฤษฎีต่อไปนะคะ เขาบอกว่าให้ใช้ 3-4 สีก็พอแต่งานชิ้นหนึ่ง นะคะ ไม่ควรใช้สี มากเกินไป เพราะมันจะทำให้เกิดความรกของงาน นะคะ ต่อไปนะคะ ทฤษฎีของสี เขาบอกว่าให้ใช้สีพื้นประมาณ 60% สีรอง 30% และสีที่เน้น 10% จะเห็นได้ว่าครูจะเน้นข้อความมากกว่านะคะ ข้อความก็จะเป็นสีที่เข้มมองเห็นชัดง่ายชัดเจนนะคะ จะ 10% สีรองอื่นๆของครูก็จะเป็นลักษณะของสีฟ้านะคะ ที่เอามาตัด นะคะ แล้วก็สีน้ำเงินสีที่ใช้เป็นรูปภาพอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณ 30% แล้วก็สีพื้นก็คือลักษณะของสีขาวกับสีชมพู นะคะ ประมาณ 60% นะคะ ประเภทของไฟล์กราฟิกหรือนามสกุลของรูปนะคะ อันนี้นักเรียนต้องรู้ ไว้นะคะ ประมาณ 2-3 นามสกุลนะคะ ที่จริงมันมีนามสกุลเยอะมาก แต่เอาที่จำเป็นก่อนนะคะ อันนี้จะคุ้นเคยสุดก็คือ JPEG หรือ JPG นะคะ JPEG หรือ JPG เนี่ยเป็นลักษณะของไฟล์ภาพ raster นะคะ ที่ได้จากการถ่ายรูปถ่ายภาพนะคะ ภาพถ่ายที่เกิดจากการเซฟในคอมพิวเตอร์ ลักษณะเป็นภาพที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขภาพได้นะคะ เป็นภาพที่ พร้อมใช้งานนะคะ สามารถใช้ในการทำงานกราฟิก ทำงานออนไลน์ได้เลยนะคะ เป็นภาพ raster ฉะนั้นเวลาขยาย มันก็จะเกิดความเบลอของภาพเป็นจุดเล็กๆนะคะ อันต่อมานะคะ ลักษณะของไฟล์ GIF นะคะ GIF นะคะ เป็นไฟล์ภาพที่สามารถบีบอัดให้มีขนาดเล็กนะคะ เล็กมากๆ ส่วนมากใช้เป็นการบันทึกไฟล์ภาพที่ ไม่ต้องการความละเอียดสูง นะคะ เช่นรูปภาพที่เป็นรูปประจำตัวเล็กๆ อะไรเงี้ยนะคะ รูปอีโมจิน่ารักน่ารักที่เป็นภาพ เคลื่อนไหวนะคะ ส่วนมากนิยมใช้ GIF เนี่ย บนเว็บไซต์นะคะ ตัวอย่างเช่นภาพเคลื่อนไหวของสี่เหลี่ยม อันนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟล์ GIF ที่มีการเคลื่อนไหวเล็กๆ แล้วก็ภาพที่ใช้ประกอบ เนี่ยนะคะ จะเป็นไฟล์ GIF ก็คือมีการเคลื่อนไหวนิดหน่อยนะคะ ใช้ในการประกอบ งานนำเสนอหรือเว็บไซต์นะคะ อันต่อมานะคะเขาเรียกว่า PNG นะคะ PNG นะคะ เป็นไฟล์ที่นำจุดเด่นของ GIF กับ JPEG มารวมกัน นะคะ แล้วก็เป็นไฟล์ที่แสดงสีได้สวยกว่า GIF นะคะ แล้วก็จุดเด่นของ PNG อันหนึ่งก็คือพื้นหลังนะคะ โปร่ง สามารถทำพื้นหลังให้โปร่งใสได้ นะคะ จึงนิยมใช้ในการตกแต่งนะคะ เช่นการสร้างสติกเกอร์ การสร้างภาพที่เอามาประกอบเนี่ยนะคะ จะไม่มีพื้นหลัง นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นการตัดพื้นหลังแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ PNG นะคะ เพื่อใช้ในการ ตกแต่งนะคะ นิยมใช้ทำสติกเกอร์ ตอนนี้ก็จะคือสติกเกอร์ LINE ที่นักเรียนใช้กันในแอปพลิเคชัน LINE ก็จะเป็นไฟล์ PNG เหมือนกัน นะคะ ส่วนอีกไฟล์หนึ่งก็คือ PSD นะคะ ที่จริงถ้าเราไม่ได้เรียนที่บ้านไม่ได้เรียนออนไลน์นะคะ เรียนที่โรงเรียนเราก็จะได้เรียนโปรแกรมที่ชื่อว่า Photoshop นะคะ หรือใครที่ใช้งาน Photoshop เป็นอยู่แล้วนะคะ ไฟล์ PSD เนี่ยเป็นไฟล์ของ Photoshop เราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะคะ เก็บประวัติการทำงาน ลักษณะการทำงานของ layer ภาพ เอาไว้แก้ไข และก็เซฟออกมาเป็นไฟล์ประเภทต่างๆได้นะคะ เป็นไฟล์ที่ใช้ ร่วมกับโปรแกรมในการ ตกแต่งกราฟิกที่ชื่อว่า Adobe Photoshop นั่นเอง เนื้อหาที่จะใช้สอบก็มีประมาณนี้นะคะ ข้อสอบจะเป็นข้อสอบ ช้อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีข้อสอบอัตนัยให้เติมคำบ้างนิดหน่อยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วก็เตรียมตัวสอบกลางภาคกันอาทิตย์หน้านะคะ แล้วก็เจอกันใน classroom ของทุกห้องนะคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนแล้วก็ติดตามงานใน classroom ด้วยนะคะ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ
แต่รำคาญไง รำคาญสวนลำไยอะไรอย่างเงี้ย เออ